คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร ดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่2นะครับ กดติดตามได้เลยเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ แล้วก็ดูสถิติว่าสถิติมันน่านำไปใช้ไหมในสูตรนั้น นะครับ ร่วมกันนะครับสถิติ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณคำนวณยังไงแต่ว่า เรามาดูว่าสถิติที่มันเดินมาเนี่ยมันน่านำไปใช้ไหมเรามาดูนะครับ ผมใช้ในส่วนของหลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วย5คงที่เสมอ4บวก5คงที่เป็น9นะครับสูตรง่ายๆแต่สถิติคุณดูจากเราเลย แล้วเลือกนำไปใช้9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ อันนี้ปี62นะปี62 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มีนาคม62คำนวณได้เลข5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มีนาคม62คำนวณเลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1เมษายน62คำนวณได้เลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16เมษายน62คำนวณเลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ2พฤษภาคม62คำนวณเลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤษภาคม62คำนวณได้เลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มิถุนายน62คำนวณได้เลข6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มิถุนายน62คำนวณได้เลข0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กรกฎาคม62คำนวณได้เลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ15กรกฎาคม62คำนวณเลข0 0หลุดเป็นงวดแรกพบในหลักร้อยครับ อันนี้ปี62นะ11สิงหาคม62คำนวณได้เลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16สิงหาคม62คำนวณได้เลข1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กันยายน62คำนวณเลข2เลข2ครับเรามาดูหน้าเลข2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 กันยายน 62 คำนวณได้เลข 3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 ตุลาคม 62 คำนวณได้เลข 2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 ตุลาคม 62 คำนวณได้เลข 9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 พฤศจิกายน 62 คำนวณได้เลข 8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 7 7ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 ธันวาคม 62 คำนวณได้เลข 9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 30 ธันวาคม 62 1บวก5เป็น6ได้ดับเลข6ครับ 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 17 มกราคมปี 63 ครับ ขึ้นปี 63 แล้วนะ4บวก5เป็น9ได้ดับเลข9ครับ 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 กุมภาพันธ์ 63 คำนวณได้เลข 2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 คำนวณได้เลข 8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 มีนาคม 63 คำนวณเลข 3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 มีนาคม 63 คำนวณเลข 1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 พฤษภาคม 63 คำนวณได้เลข 0 เลข 0ครับเรามาดูเลข 0นะ 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 มิถุนายน 63 คำนวณเลข 2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 มิถุนายน 63 คำนวณได้เลข 2 2พบในหลักร้อยบนครับเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่2นะอันนี้ปี 63นะตั้งแต่ปี 62นะ1 กรกฎาคมปี 63 คำนวณได้เลข 3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 กรกฎาคมปี 63 คำนวณได้เลข 1 1ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 สิงหาคม 63 คำนวณได้เลข 6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 สิงหาคม 63 คำนวณได้เลข 6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 กันยายน 63 คำนวณได้เลข 2 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 กันยายน 63 คำนวณได้เลข 8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 ตุลาคม 63 คำนวณเลข 8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 ตุลาคม 63 คำนวณได้เลข 6 6ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 1 พฤศจิกายน 63 คำนวณเลข 9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ 16 พฤศจิกายน 63 คำนวณได้เลข 6 6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ธันวาคม63คำนวณได้เลข9 9ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ธันวาคม63คำนวณได้เลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ สักครู่นะครับนี้มันคนละเดือนกัน16ธันวาคม63คำนวณเลข8นะเลข8เรามาดูนะครับ เลข8เลข8เลข8ไม่พบในหลักร้อยบนครับรางวัลที่1ของ30ธันวาคม63นะครับ30ธันวาคม63คำนวณเลขดับได้เลข3เลข3นะครับ เลข3เลข3พบในหลักร้อยบนครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับหลุดเป็นครั้งที่4นะครับ17มกราคม64ครับคำนวณหลักร้อยบนเลขดับได้เลข0นะครับเรามาดูกันนะ5บวก5 5บวก5คงที่เป็น10ใส่0ดับเลข0นะ0 0ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข2เลข2นะครับเรามาดู เลข2ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กุมภาพันธ์64คำนวณเลขดับได้เลข8 8ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข3 3ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มีนาคม64คำนวณเลขดับได้เลข7นะครับเลข7เรามาดูสักครู่ครับ เลข7 7ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ16เมษายน64คำนวณเลขดับได้เลข5 5พบในหลักร้อยบนหลุดเป็นครั้งที่5ครับตั้งแต่ปี62นะเพิ่งหลุด5ครั้งเท่านั้น2พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข7 7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16พฤษภาคม64คำนวณเลขดับได้เลข4 4นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1มิถุนายน64 1มิถุนายน64นะคำนวณเลขดับได้เลข7 7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16มิถุนายน64คำนวณเลขดับได้เลข6 6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข2 2นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16กรกฎาคม64คำนวณเลขดับได้เลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1สิงหาคม64ครับ1บวก5เป็น6ได้ดับเลข6ครับ ดับเลข6นะ6ไม่พบในร้อยบนครับ16สิงหาคม64ล่ะ0บวก5ได้5เห็นไหมครับใส่คำตอบเป็น5 5ไม่พบในหลักร้อยบนครับ1กันยายน64 5บวก5คงที่เป็น10ได้ดับเลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมา16กันยายน64ล่ะ5บวก5เป็น10ใช่ไหม10 10เรานำค่าหน่วยมาวางคือเลข0 0นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ1ตุลาคม64นะครับ1บวก5คงที่เป็น6ได้ดับเลข6ครับ6นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ16ตุลาคม64ครับหน่วย10ร้อย หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข2 2บวก5 5 6เป็น7ได้ดับเลข7นะครับ เลข7นะเรามาดูครับ7นั้นไม่พบในหลักร้อยบนครับ ต่อมาครับ1พฤศจิกายนล่ะ1พฤศจิกายน64 045 037 2ตัวล่าง95หลักหน่วยรางวัลที่1บวก5คงที่7บวก5เป็น7บวก5 7 8 9 10 11 12 12ใส่เลข2นะครับในหลักหน่วยเห็นไหมครับ เลข2เรารู้แล้วใช่ไหมเลข2เรามาตรวจสอบครับ2หลักร้อยบนเป็นเลข7 2ไม่พบในหลักร้อยบนครับถูกต้องนะ16พฤศจิกายน64 032 761 2ตัวล่าง57 57นะเรามาดูหลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข1 1บวก5 1บวก5เป็น6ใช่ไหมอันนี้พื้นๆเบเบเลยนะ ง่ายๆก็1บวก5เป็น6ก็ได้ดับเลข6เป็นคำตอบในงวดที่จะถึงนะ16พฤศจิกายน64ออก032 711 2ตัวล่างออก57นะครับ1บวก5เป็น6 6ได้ผลลงเป็น6เห็นไหม6เรามาดูนะครับ6ดับหลักร้อย1ธันวาคม64ออก077 258 2ตัวล่างออก82เลข6ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ เรามาดูกันต่อ8บวก5 8 9 10 11 12 13ได้ดับเลข3 1ธันวาคม64คำนวณในส่วนของดับร้อยบนออกได้เลข3นะครับเรามาดูซิ16ธันวาคม64ครับออก6 3 9 2 3 5 2ตัวล่างออก83ครับเลข3ไม่พบในหลักร้อยรางวัลที่1ครับ ต่อมาเรามาดู16ธันวาคม64ครับเรามาดู หลักหน่วยรางวัลที่1คือเลข5 5บวก5เป็น10ใช่ไหมครับ10ก็ได้ดับเลข เดี๋ยวก่อนนะครับ5 5บวก5คงที่เป็น10 10ก็ใส่เลข0ถูกต้องไหมครับ เลข0 16ธันวาคม64คำนวณดับร้อยบนได้เลข0เลข0นะครับเรามาดูซิ30ธันวาคมครับออก819 068 2ตัวล่างออก36นะครับ อันนี้เลข0ใช่ไหมมันก็จะรู้สึกจะหลุดไปก็จะเป็นหลุดครั้งที่5หลุดครั้งที่6 เพราะหลักร้อยบนเป็นเลข0ใช่ไหมครับแต่เราตามต่อนะครับอันนี้เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่6สถิติตั้งแต่ปี62นะครับ โอเคนะครับเรามาดูนะครับ30ธันวาคมซิเป็นตัวเลขอะไร8 1 9 0 6 8 2 3 6ครับ8บวกด้วย5ของที่เป็น8 9 10 11 12 13ได้ดับเลข3ครับ นะครับดับเลข3นะ30ธันวาคมโอเค นี่เป็นสูตรของดับร้อยบนตลอดชีพสูตรที่2นะครับกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับ ครับเทียบในส่วนของดับในส่วนของหลักร้อยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับขอให้ทุกท่านโชคดีในงวดนี้นะสวัสดีครับ